กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมต้นคนดีคนเดิมคนนั้นคนนี้ <laughs> นี่เลยวันนี้จอมรุกของอิตาลีไงทุกคน ก็จะมีฟรานเชสโก ตอตติ อังเดเชฟเชนโกแล้วก็เวสลีย์ชไนเดอร์นะทุกคน ตั้งแต่เปิดภาคใหม่นี้ไม่ได้นั่นเลย ที่หายไปไม่ใช่อะไรนะทุกคนไม่มีตังค์บอกตรงเลย เชฟเชนโก้อยากได้เชฟเชนโก้อยากได้ต็อตติ อยากได้ชไนเดอร์ด้วยอยากได้3ตัวเลย แล้วมันมี skill ใหม่ด้วยนะทุกคนเห็นปะไอเนี้ยแล้วผมเปิดให้ดูเนี่ย ดูเวลาเราได้ไปใช่ปะมันก็จะมีสกอร์บอกเนี่ยเห็นปะทำกี่ประตูทำกี่ assist โอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะภาคใหม่ นี่มันจะมีนี่เห็นปะ booster เนี่ยเห็นปะ บวก AGI 2แล้วก็กดเข้าไปดูมันจะบวก speed บวก speed ต้นบวก balance บวก stamina อะไรประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือของใหม่อ่ะเห็นปะ ที่มันจุดๆเขียวๆเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ overall ไม่เกี่ยว จุดแรกก็คือ speed ต้นความเร็วแล้วก็ balance กับ stamina ไง มาดูที่ตอตติกันบ้าง ตอตติ ได้ boost อะไร ได้ boost พลังการยิง ก็จะได้ ควบคุมบอลการจบสกอร์พลังการยิงแล้วก็ ความแข็งแกร่งกายภาพ เนี่ยเห็นปะมันจะไอ overall นี่ไม่เกี่ยวนะมันก็จะได้ ball control ใช่ไหม ได้ความคมเห็นไหมจุดเขียวๆอะ ได้ kick power ได้เนี่ยเห็นปะกายภาพ ชาไนเดอร์ส่วนชาไนเดอร์ เนต้าผมก็อยากได้นะ เนต้าอยากได้เนต้าโอลิเวอร์คานแล้วก็ตัวเนี้ย3ตัวเลย อันนี้เป็นเทคนิค ก็จะได้ ball control เลี้ยงบอล แล้วก็ครองบอลส่งสั้น ประมาณนี้ทุกคน ขอแบบ3ตัวเลยได้ปะทีเดียวอะ ไม่ได้ใช้บุญกุศลนานละ ขอรวบรวมพลังมาไว้ที่นิ้วโป้งข้างซ้ายเพื่อให้ผมได้อังเดรเชฟเชนโก้ ฟรานเชสโก ตอตติ แล้วก็เวสลีย์ชไนเดอร์ ถ้าไม่อยากให้ผมหายไปอีก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ มา ขอร้องแล้ววะพี่โค เปิดภาคใหม่ขอจำๆหน่อยเขียว ข้ามไปเลยม่วง โอ้5ดาวตัวเดียวทุกคนเกินไปเปล่าเกินไปป่ะครับ จิ้มชไนเดอร์ จิ้มโอซิมเฮน จิ้มต็อตติ จิ้มเชฟเชนโก้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ใช่เลื่อนลงก่อน แล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็กดเชฟเชนโก้ต็อตติ โอซิมเฮนแล้วก็ชาไนเดอร์ แล้วก็กดปิดไปกด900กดไปหลอกไม่ใช่กดมั่วแล้วตอนนี้ มา ขอร้องละสีเขียว มาดิ ขอเชฟเชงโก้เพื่อนเชฟเชงโก้ต็อตติ ขอเชฟเชงโก้ขอเชฟเชงโก้ เอาดิทุกคน อยากได้ต้องได้วะ อยากได้ต้องได้วะ อังเดเชฟเชงโก้อะทุกคน โคตรโหดโคตรอันตราย โคตรเอาเรื่องอะ โอ้ แล้วผมได้2ตัวแค่นั้นแหละทุกคน แล้วผมได้2ตัวแค่นั้นแหละ ผมล็อกไว้ก่อนเลย ผมล็อกไว้ก่อนเลยแล้วผมได้2ตัวแค่นั้นแหละทุกคน โคตรเอาอ่ะทุกคนเปิดภาคใหม่มาแบบ ไม่ได้เปิดไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เปิด ขอบคุณครับพี่โคแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ จัดไป ผมว่าคุ้มจัดๆเปิดไปประมาณ21 ที 20 ทีอ่ะทุกคนแต่ว่าผมเปิดที่มันแจกฟรีไปอันหนึ่งก็เป็น21พอดี โอ้ยผมได้99 2ตัวเลยนะทั้งเนี้ยตอตติก็99ใช่ป่ะเชฟก็99ได้บูททีมก็น่าจะ102แต่ผมอยากได้เนต้าว่ะทุกคน เนต้าโอคานอย่างเงี้ย ขอดูพลังก่อน อันนี้น่าจะตัน101อ่ะ ยืนคู่มัลดินี่อ่ะทุกคนคิดภาพดูนะอเล็กซานโดเนต้ายืนคู่กับเปาโลมาดินี่อ่ะทุกคนคิดว่าไงอ่ะ มีบวก defense ด้วย ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ เดี๋ยวไป up level กันเลยทุกคนไป ไม่ใช่ อยู่นี่ขออนุญาตขายตัวก่อนนะครับครับ เอาพลังกันเลย เชฟเชนโก้ไงทุกคน โอ้เวล32เลยอ่ะ จัดไป เชฟเชนโก้อยากได้ต้องได้ แล้วก็ฟันเชสโก้ตอตติ เอาไป เท่าไหร่เนี่ย31โอ้โห จุกๆไปทุกคน นี่เหลือไว้ เต็มแล้วเหรอ จัดไป เดี๋ยวไปเอาเข้าทีมกันเลย เชฟเชงโก้แทนมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็ แทนชาไนเดอร์ จัดไปดีทุกคน นี่ เอาเข้าทีมไป เชฟเชงโก้ แล้วก็ ใครครับ ใครครับ ฟันเชสโก้ตอตติไงทุกคนราชาหมาป่า เดี๋ยวไปเอาพลังเชฟเชงโก้ก่อนเลยทุกคน ตามสไตล์ช่องเรากด auto ไปก่อน โอเคใช้ได้เอาไปก่อน102ตึงๆไงทุกคน มาดูที่ตอตติ อัพ auto ไปก่อน ก็โอเคนะ จัดไป โอ้โหเกินไปเปล่าครับ เกินไปเปล่าเนี่ยเห็นปะถ้าเอาคนนี้ออกอะ ใครวะคานาวาโร่เนี่ย เฮ้ยผมอัพไปนี่ก่อนทุกคน คาร์ลอสมาตัน100ละ รี อัพให้มันได้100ตอนแรกมันตัน99ใช่ปะ อัพไปทุกคน อัพไป อัพไป น่าจะประมาณนี้ทุกคน 100 ตึงๆไง วู้ในที่สุดก็100ทั้งทีมแต่คาร์ลอสเนี่ย เห็นปะคาร์ลอสแพ็คใหม่อ่ะน่าจะ101นะ แล้วก็โอลิเวอร์คานเนี่ย102เฮ้ยกาซิยาสอัพได้ จัดไป101หรือเปล่า100เดียว เพื่อไม่ให้เป็นการไม่เสียทุยอะไรวะเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูค่าพลังของเชฟเชนโก้กันเลยทุกคนไป อังเดรเชฟเชนโก้สูง183อายุ28ถนัดเท้าขวา สัญชาติยูเครน อยู่ทีมเอซีมิลานลีกอิตาลี เป็นนักล่าประตูนักล่าตาข่าย โออ102สัญชาตญาณเกมลุก93แล้วก็ ควบคุมบอล81เลี้ยงบอล80ครองบอล74แล้วก็ส่งเบา72ความคม94ลูกตั้งเตะ เอ้ยมง77ลูกตั้งเตะ86แล้วก็ความโค้ง83ในเกมรับ แล้วก็สปีดต้น94เอ้ยไม่ใช่ ความเร็ว94สปีดต้น96ทุกคน แล้วก็พลังการยิง88กระโดด81แล้วก็ความแข็งแกร่งกายภาพ74แล้วก็สมดุล79แล้วก็ พลังงาน85เกือบไม่เกือบอะ แล้วก็นี่ weak foot accuracy very high หมายความว่า ความแม่นยำของเท้าข้างที่ไม่ถนัด very high มาดูนี่ที่เห็นป่ะที่มันได้บูทเนี่ย สปีดต้นมันเลยพุ่งจัดมาดู skill กันบ้าง มี cut behind turn แล้วก็ sole control มีมง มีปั่นไกลชิปมีชิปมียิงไกลจบสกอร์ถ้ายากยิงจังหวะเดียวปั่นสายก้อยแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจุดโทษ มาดูกันที่ฟรานเชสโก ตอตติทุกคน ฟรานเชสโก ต็อตติ สูง 180 อายุ 25 ถนัดเท้าขวา อยู่ลีกอิตาลี สโมสรโรม่า เอ้ย สัญชาติอิตาลี อยู่ลีกโรม่า เฮ้ย สัญชาติอิตาลี อยู่ทีมโรม่า ลีกอิตาลี โอ้ย แค่นี้ก็พูดผิดพูดฉวก เป็นคลาสสิก number 10 คล้ายๆ เนี่ย คลาสสิกเบอร์ 10 ใช่ไหม มันจะคล้ายๆ Creative Playmaker แต่ว่ามันจะไม่วิ่งกว้างเท่า Creative Playmaker อะแล้วถ้าเราจัดให้มันอยู่ตำแหน่งไหน มันจะวิ่งแคบๆ อยู่ในตำแหน่งนั้น แต่ว่า Creative Playmaker อะมันจะวิ่งกว้างกว่า คลาสสิกเบอร์ 10 Overall พลังรวม 102 สัญชาตญาณเกมรุก 88 ควบคุมบอล 93 เลี้ยงบอล 93 ครองบอล 96 ส่งเบา 88 ส่งแบบส่งโด่งอะส่งเลียด ส่งเลียด 88 ส่งโด่ง 85 จบสกอร์ 91 อันนี้กลางรุกจริงไปไหนทุกคน แต่เขาสามารถเล่นกองหน้าได้ด้วยนะ เห็นปะกลางรุก หน้าต่ำหน้าเป้า แล้วก็ลูกตั้งเตะ 85 ความโค้ง 82 aggressive เนี่ยแบบดุดัน 70 แล้วก็ความเร็ว 76 สปีดต้น 87 พลังการยิง 91 แล้วก็กายภาพ 76 แล้วก็สมดุล 87 แล้วก็ค่าพลังงาน 79 เกือบจะสนัดสองเท้า นี่ได้ boost การยิง skill มี cut behind มี chip มี knuckle shot ยิงไกลตอกส้นยิงจังหวะเดียว ส่งจังหวะเดียว แล้วก็ส่งน้ำหนักดี แล้วก็มีปั่นสายก้อย แล้วก็มีกัปตันสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูทีละตัวเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย ไม่เกลือโว้ย